คุณผู้ฟังคะข้อคิดวันนี้ดิฉันขอพูดถึงเรื่องชีวิตที่มีพลังค่ะ คุณผู้ฟังคะถ้าพูดถึงพลังแล้วนะคะดิฉันก็ได้ไป ค้นดูความหมายหรือบทความนะคะเกี่ยวกับคำว่าพลัง ในพจนานุกรมฉบับเฉลิมพระเกียรติพ.ศ. 2530 นะคะ ก็ได้ข้อมูลมาอย่างนี้ว่า พลังก็คือกำลัง พลังงานนะคะก็ หมายถึงความสามารถซึ่งมีอยู่ในตัวของสิ่งที่อาจให้แรงงานได้นะคะในภาษาอังกฤษเรียกว่า energy คุณผู้ฟังค่ะเรามาดูถึงพลังอีกพลังหนึ่ง ที่เข้มแข็ง และสามารถยืนหยัดสามารถทำสิ่งใดมีอำนาจทำอะไรได้นั่นคือพลังจิตค่ะ หมายถึงความเข้มแข็งของจิต หรืออำนาจจิตนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังเป็นความจริงเลยทีเดียวนะคะเพราะ อำนาจจิตหรือพลังจิต สามารถช่วยเราที่จะทำสิ่งที่ยาก ให้กลายเป็นง่ายประสบความสำเร็จได้ ถ้าเป็นพลังงานของสิ่งของนะคะต้องมีส่วนประกอบ หลายอย่าง นอกจากเหล็กแล้วก็ยังมีน้ำมันใช่ไหมเช่นรถหรือเครื่องจักรต่างๆ ช่วยเคลื่อนให้มีพลังสามารถใช้งานได้และเดินต่อได้ แต่สำหรับมนุษย์นี้มีพลังเป็นพิเศษมหัศจรรย์มากๆผู้สร้างชีวิตนี้เป็นผู้ที่มีพลังแน่นอนไม่งั้นจะสร้างมนุษย์ขึ้นมาให้มีพลังไม่ได้นะคะนั่นก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองค่ะคุณผู้ฟังคะพระเจ้าทรงรักมนุษย์ พระองค์ทรงส่งพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาในโลกนี้เพื่อช่วยมนุษย์ให้ได้รับความรอดจากความบาปจากนรกบึงไฟนะคะแล้วก็ได้รับชีวิตนิรันดร์นั่นมาจากพลังจิตที่พระเจ้าทรงรักมนุษย์นั่นเองค่ะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่และด้วยความรักขององค์พระเยซูคริสต์ที่มีต่อเรา เป็นพลังที่สุดยอดเลยคุณผู้ฟังค่ะพระองค์ทรงเสด็จมายอมสิ้นพระชนบนไม้กางเขนนะคะ ในขณะที่พระเยซูทรงประทับอยู่ในโลกนี้33 ปีต้องเผชิญกับอุปสรรค ปัญหามากมายนานาประการแม้กระทั่งความเจ็บปวดแต่พระเยซูทรงเป็นผู้ที่มีพลังดำเนินชีวิตไปสู่เป้าหมายพระองค์ก้าวไปสู่กางเขน คือเป้าหมายของพระองค์ พระองค์ทรงมีพลังได้อย่างไร ประการแรก พระองค์ทรงประกอบด้วยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ ในพระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าแต่ท่านทั้งหลายจะรับพระราชทานฤทธิเดช พระเจ้าให้ฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพลังอยู่ใน ชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์และอยู่ในตัวเราด้วยเพราะเราคือ ลูกของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาพระองค์ก็ให้นะคะพลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์และฤทธิเดชนั้นอยู่กับเราด้วยค่ะ พระเจ้าทรงสัญญาว่าให้เรารอคอยนะคะรอคอยพลังนั้นด้วยใจที่จดจ่อสาวกของพระเยซูคริสต์ก็รอคอยจนได้รับ ฤทธิเดชนั้นและสามารถที่จะมีพลังออกไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าค่ะ 2. รับคำสอนค่ะพระเยซูคริสต์เสด็จไปยังธรรมศาลาตามที่ต่างๆที่พระองค์เสด็จไป แล้วก็ ประกาศ สอนสาวก ให้พูดถึงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านำคนกลับใจมาหาพระเจ้าให้รู้จักกับพระเจ้ารู้จักคำสอนก็คือพระคัมภีร์นั่นเองนะคะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ใครที่ได้อ่านพระคำของพระเจ้าพระคำของพระองค์เป็นชีวิตค่ะและเป็นทางเดียวที่จะนำเราไปสู่ความรอดและ รู้จักกับพระเจ้ามีชีวิตนิรันดร์ด้วยนะคะประการที่3คือแบ่งปันให้กับคนอื่น ด้วยพลังที่เรามีเราอยู่นิ่งไม่ได้เมื่อเราได้รับเราก็ต้องบอกต่อใช่ไหมคะเพื่อเขาจะได้รับพลังจากเราด้วยได้รับความรู้และได้รับการสอนจากเรานะคะเราให้ใครบ้างนะคะพลังที่เรามีและความรักที่เรามี พลังที่ยิ่งใหญ่คือพลังแห่งความรัก ที่เรามอบให้กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นคนยากจนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ ตกเป็นเชลยนะคะเป็นทาส และคนที่มีความเจ็บป่วยคนที่ถูกบีบบังคับนะคะไม่มีอิสรภาพจากผู้ที่มีอำนาจ ผู้ที่มีอำนาจอาจจะเป็นบุคคลอาจจะเป็นอำนาจมืดแห่งมารซาตานวิญญาณชั่วที่คอยบังคับและบีบเขาอยู่เขาไม่สามารถจะมีอิสระได้นะคะตกเป็นทาส อำนาจของผีมารซาตาน และสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่เขาไม่สามารถ เอาชนะได้แต่เราเมื่อมีพลังจิตที่เข้มแข็งเมื่อมีคำสอนของพระเจ้าเมื่อมีฤทธิเดชของพระเจ้าฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เราสามารถไปช่วยคนเหล่านี้ได้เพียงแต่ให้เราที่จะเปิดใจ ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะขอฤทธิเดชขอพลังนั้นจากพระเจ้าพระองค์จะเทลงมาเหนือชีวิตของเราและเราสามารถไปช่วยคนอื่นได้ คุณผู้ฟังคงต้องการพลังนะคะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะพลังแห่งความรัก นะคะพลังแห่งความเชื่อ พลังแห่งความหวังนะคะที่เรามีในพระคำของพระเจ้าได้กล่าวเอาไว้ว่า มีอยู่3สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือความเชื่อความหวังใจและความรักแต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุดนะคะคือพลังแห่งความรักนั่นเองค่ะให้เราที่จะมอบพลังแห่งความรักนี้กับคนอื่นอีกมากมายเขาจะได้รับได้เห็นได้ชื่นชมยินดีกับชีวิตที่มีพลังนะคะคุณผู้ฟังนี่ก็เป็นข้อคิดที่นำมาฝากกันวันนี้ค่ะ